นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ จะให้ดูตัวอย่างครับ เมื่อสิ้นสุดคำสั่งนะครับ ให้ พวกเราทวนคำสั่งด้วยนะครับ ผู้ ตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม 10
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าตรวจอาวุธนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อให้พวกเราเข้าใจนะครับจะให้ปฏิบัติแบบปิดตอนนะครับ ให้ปฏิบัติแบบปิดตอน ผู้เรียบอาวุธ ต่อไปจะให้ดูพร้อมประกอบคำอธิบายนะครับ ผู้ ตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ
ครับเมื่อส่งคำสั่งตรวจอาวุธนะครับให้ พวกเรานะครับนำปืนขึ้นมาอยู่ในท่าเฉียงอาวุธผู้ต่อไป ครับขั้นตอนต่อไปละมือขวามาตรวจจับที่คอปืนนะครับผู้ต่อไป ครับขั้นตอนต่อไปครับพลิกปืนครับให้ปืนอยู่ด้านหน้า หน้าแง่ท้ายปืนนะครับวางอยู่ตรงหน้าขาขาขวานะครับพร้อมกับเปิดส้นขาขวา แขนซ้ายเหยียดตึงผู้ต่อไป ครับในหัวต่อไปครับพลิกปืนให้ช่องให้ซองกระสุนครับมาอยู่ด้านล่างขวามือผู้ต่อไป ครับหลังจากนั้นนำมือขวามาตบจับที่ซองกระสุนครับ ผู้ต่อไป ครับหลังจากนั้นนำหัวแม่มือครับกดที่ กระเดื่องกดซองกระสุนผู้ต่อไป ครับหลังจากนั้น นำซองกระสุนออกมาจากช่องใส่ซองกระสุนครับ ให้ส่วนเว้าหันไปทางขวามือครับแขนขวาเหยียดตึงผู้ต่อไป ครับขั้นตอนต่อไปนำซองกระสุนครับมาเหน็บไปที่ใต้เข็มขัดสนามนะครับระหว่างเอวผู้ต่อไป ครับต่อไปละมือขวามาตบจับที่คอปืนครับโอ้ต่อไป
2
หลังจากนั้นครับพลิกปืน ให้ช่องใส่ซองกระสุนหันลงด้านล่างครับ โอ้ต่อไป
3
ขั้นตอนต่อไปนะครับนำมือซ้ายมาตบจับที่ ด้านหลังครับโอ้ต่อไป
3
ครับหลังจากนั้นดึงขาหลังโอ้ต่อไป
1
ครับหลังจากนั้นแขนขาหลังค้างไว้นะครับโอ้ต่อไป
2
ครับหลังจากนั้นละมือซ้ายมาตบจับที่ปลอกลำมือโอ้ต่อไป
3
ครับละมือขวาครับในลักษณะคีบอยู่ที่ สันพันท้ายปืนครับโอ้ต่อไป
4
ขั้นต่อไปนะครับยกปืนครับเฉียงไปทางซ้ายมือครับ แขนซ้ายเหยียดตึงโอ้ต่อไป
1
ขั้นตอนต่อไปนะครับพลิกปืนพร้อมกับ สะบัดหน้ามองนะครับที่ช่องรับปลอกกระสุนครับตรวจดูรังเพลิงโอ้ต่อไป
2
ครับหลังจากนั้นพลิกปืนกลับพร้อมกับสะบัดหน้าไปทางด้านหน้าโอ้ต่อไป
3
ครับ นำปืนมาวางไว้ที่หน้าขาครับโอ้ต่อไป
5
ครับหลังจากนั้นละมือขวามาตบจับที่คอปืนโอ้ต่อไป
1
ครับหลังจากนั้นนำมือซ้ายครับ มาอยู่ระดับแนวหน้าอกครับรอปล่อยพลังโอ้ต่อไป
2
ครับหลังจากนั้นปล่อยพลังครับ มือซ้ายค้างไว้นะครับ โอ้ต่อไป
3
ครับหลังจากนั้นนำมือซ้ายมาตบจับที่ปลอกมือโอ้ต่อไป ครับ ขั้นตอนต่อไป ละมือซ้ายมาตบจับนะครับที่การบังคับการยิงนะครับโอ้ต่อไป
1
หลังจากนั้นบิดการบังคับการยิงมาที่ตำแหน่งยอนอนะครับ โอ้ต่อไป
2
ครับหลังจากนั้นละมือซ้ายมาตบจับที่ปลอกรองมือโอ้ต่อไป
3
หลังจากนั้นนำมือขวานะครับมาตบจับที่ด้ามปืนนิ้วชี้ พาดไปตามโป่งไกปืนโอ้ต่อไป
7
ครับ หลังจากนั้นนำนิ้วชี้นะครับ มาลั่นไก นะครับแล้วก็นำไปพาดไปเหมือนเดิมโอ้ต่อไป
1
ครับละมือขวามาตบจับที่คอปืน โอ้ต่อไป
2
ครับละมือซ้ายมาตบจับที่การบังคับการยิง โอ้ต่อไป
3
ครับปรับการบังคับการยิงมาที่ตำแหน่งห้ามไกลครับโอ้ต่อไป
8
ครับหลังจากนั้นลากมือซ้ายมาตบจับที่ ปลอกรองมือกูต่อไป ครับหลังจากนั้นพลิกปืนให้ช่องใส่ซองกระสุนหันไปทางขวามือกูต่อไป
ถ้าตูเบียร์กระป๋องนึงเหนียว
ครับนำมือขวามาตบ